เจ้าอุปกรณ์ Tempo Trainer เนี่ยจะเป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งเมื่อนักว่ายน้ำนะครับสามารถสร้าง stroke length ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มี stroke length อยู่ใน Green Zone ที่ถือว่าค่อนข้างดีแล้ว เราก็จะเอามาจับกับเต้า Tempo Trainer เพื่อคุม stroke rate นะครับ ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัว Finis Tempo Trainer นะครับ เจ้าอุปกรณ์ Tempo Trainer เนี่ยจะเป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราใช้ในการเรียนการสอนระดับ แอล สอง นะครับแล้วก็ใน Breaking Through Project นะครับซึ่งเมื่อนักว่ายน้ำนะครับสามารถสร้าง stroke length ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มี stroke length อยู่ใน Green Zone ที่ถือว่าค่อนข้างดีแล้ว เราก็จะเอามาจับกับเต้า Tempo Trainer เพื่อคุม stroke rate นะครับเพื่อที่สุดท้ายเราจะแปรผันค่าออกมาเป็นความเร็วในการว่ายน้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานเจ้า Tempo Trainer กันครับ เจ้าตัว Tempo Trainer นะครับ วิธีการเปิดก็คือให้เรากดปุ่มขวาค้างนะครับ ตัวเลขจะปรากฏขึ้นมาเป็นเลขหนึ่งนะครับ นั่นแสดงว่าเรากำลังอยู่ที่โหมดหนึ่งของเจ้าตัว Tempo Trainer นะครับ ในโหมดหนึ่งเนี่ยสิ่งที่มันบอกก็คือ stroke rate นะครับ ทุกๆ ครั้งที่มันดังปี๊บ นั่นคือมันจะดังปี๊บทุกๆ หนึ่ง วินาทีกับ สามสิบ millisecond นะครับ มิลลิวินาที หนึ่ง วินาทีกับ สามสิบ มิลลิวินาทีนะครับ ถ้าเราปรับไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้าเรากดค้างตัวเลขมันจะ run ทีละ ห้า แล้วก็ run ทีละ สิบ นะครับ เป็นการเร่งความเร็วในการปรับนะครับ ถ้าเราปรับไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเท่ากับมันดังทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ ถ้าเราปรับไปที่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า นั่นแปลว่าทุกๆปี๊บมันดังน้อยกว่า หนึ่ง วินาทีเล็กน้อยนะครับ คือทุกๆ เก้าสิบห้า มิลลิวินาทีนะครับ นั่นคือโหมดที่หนึ่ง ในการเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้เรากดปุ่มบนค้างนะครับ ประมาณ สาม วิ มันจะเปลี่ยนเป็นเลขสองนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เรากดเลขสองเนี่ย สัญญาณปี๊บมันจะเปลี่ยนไป มันจะกลายเป็นดังปี๊บปี๊บปี๊บนะครับ แล้วมันก็จะดังทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ ถ้าเราต้องการให้เจ้าตัวปี๊บปี๊บปี๊บเนี่ยมันดังทุก สิบ วินาที เราก็ปรับตัวเลขนี้ไปเป็น สิบ วินาทีนะครับ เจ้าตัว Tempo Trainer เนี่ยมันก็จะดังปี๊บปี๊บปี๊บทุกๆ สิบ วินาที แบบนี้นะครับ โหมดสองเนี่ยเราใช้ประโยชน์ในการทำ on set นะครับ หรือถ้าเราได้รับโจทย์จากทางโค้ชมาว่าให้ออกตัวทุกๆ สอง นาทีนะครับ เราก็ปรับเจ้าตัวโหมดสองเนี่ยให้กลายเป็น สอง นาทีนะครับ ตอนนี้โหมดสองอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นาทีนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราว่ายน้ำหนึ่งร้อยเมตรเข้ามาประมาณ หนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีนะครับ เราก็จะมีเวลาพักประมาณ สิบ วินาที เจ้าตัวนี้มันก็จะดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บ นั่นแปลว่าเราต้องออกตัวแล้ว ถ้าเราเข้ามาเร็วกว่า หนึ่งนาทีห้าสิบ วินาที เช่นเข้ามา หนึ่งนาทีสี่สิบ วินาที เราก็จะมีเวลาพักประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เข้ามาแตะขอบสระเมื่อไหร่ มันดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บเมื่อไหร่ นั่นแปลว่าคุณได้เวลาออกตัวแล้วนะครับ นี่คือโหมดสอง ส่วนโหมดที่สามนะครับ เรากดค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีนะครับ มันจะขึ้นมา เป็นตัวเลข จะไม่มีจุดทศนิยมหรือจุดบอกวินาทีหรือวินาทีนะครับ ตัวนี้โหมดที่สามจะเป็น โหมดที่เราเรียกว่า จำนวน stroke ต่อนาที เช่น ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบ นะครับ หกสิบ stroke ต่อนาที นั่นแปลว่ามันก็จะดังทุกๆหนึ่งวินาทีนั่นเองนะครับสำหรับโหมดที่หนึ่งกับโหมดที่สามเนี่ยมันจะเป็น mirror ของกันและกันนะครับ ถ้าเป็นโหมดที่หนึ่ง สัญญาณขนาดนี้คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ วินาที แต่ถ้าเป็นโหมดที่สามมันก็คือ หกสิบ แขนต่อหนึ่งนาทีนั่นเอง ซึ่งก็แล้วแต่ว่าโค้ชชอบใช้ จำนวน stroke หรือว่า stroke rate ในการคุมการฝึกซ้อมนะครับ วิธีการปิดนะครับเจ้า Tempo Trainer ก็คือให้เรากดสองปุ่มล่างพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ มันจะขึ้นในสกรีนว่า off นั่นก็คือการปิดเครื่องนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เวลาเราทำ Sync Swim นะครับกับเพื่อนหรือว่าฝึก Sync Swim ให้มีการว่ายให้พร้อมเพรียงกันนะครับ เราสมมติตอนนี้ผมปรับมาที่โหมดที่หนึ่งนะครับ ไว้ที่หนึ่ง วินาทีสามสิบมิลลิวินาทีนะครับ เป็น Tempo Trainer ตัวแรกนะครับ ผมเปิดเจ้าตัวที่สองมานะครับ โอเค โหมดที่หนึ่งนะครับ หนึ่งวินาทีสามสิบวินาทีเหมือนกัน สังเกตนะครับ ตอนนี้เจ้า Tempo Trainer สองตัวเนี่ยมันดังไม่พร้อมกันนะครับ เราสามารถกดปุ่มบนค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับ พร้อมกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม กดปุ๊บปล่อยปุ๊บ เป็นการ sync ให้เจ้า Tempo สองตัวเนี่ยมันทำงานพร้อมกันนะครับ เราก็จะสามารถฝึกว่าย synchronize กับเพื่อนได้นะครับ สำหรับวิธีการสวมใส่เจ้า Tempo Trainer นะครับ เขาจะมี clip on มาให้นะครับ เราสามารถ เหน็บกับสายแว่นแล้วก็เอา Tempo Trainer เหน็บไว้ข้างๆนะครับ หรือถ้าใครใส่หมวกว่ายน้ำอยู่แล้วก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ clip on นะครับ สามารถยัดเจ้า Tempo Trainer เนี่ยไว้ภายในหมวกว่ายน้ำนะครับ ด้านหลังท้ายทอยหรือว่าด้านหลังหูนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงสัญญาณที่มันดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เจ้า Tempo Trainer นะครับ ถ้าเผลอทำหล่นหรือว่าหลุดออกจากหมวกนะครับ ไม่จำเป็นต้องดำหานะครับ เพราะว่ามันลอยน้ำนะครับ เราก็สามารถเดินหาบริเวณผิวน้ำได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องดำครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้เจ้า Tempo Trainer จาก Finis นะครับ มีด้วยกัน สาม โหมด โหมดแรกคือบอก Stroke Rate โหมดที่ สอง คือไว้ทำ On Set นะครับ โหมดที่ สาม คือบอกจำนวน stroke ต่อนาทีนะครับ ลองใช้กันดูครับ